ประกาศประกาศพรุ่งนี้วันแรงงานพี่หมอเชิญชวนเพื่อนๆ ผู้ติดตามพี่หมอ ในกลุ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook YouTube และ TikTok นะครับ มาพบพี่หมอได้เวลา 9 โมง 9 นาที ที่บริเวณ สถานีรถไฟฟ้า BTS ประตู 3 ตัดกับทางเชื่อมไป MRT สุขุมวิท ติดติดกับเทอร์มินอล มีกิจกรรมกันนะครับ ตามจำนวนเพื่อนๆที่มาเลย ใครที่เคยมาแล้วคงรู้ว่าพี่หมอเป็นเจ้ากิจกรรมคนวางแผนนะครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้พี่หมอขออนุญาตเนาะหนึ่งใครที่มีเสื้อขาวนะครับ พี่หมอขออนุญาตให้ทุกคนพกเสื้อขาวมานะครับ หรือใส่เสื้อขาวมาเลยก็ได้ ทุกคนใส่เสื้อขาวเป็นคอกลมก็ได้นะครับ จะเป็นเสื้อเชิ้ตก็ได้นะครับ ขอให้เป็นสีขาว แล้วก็ขออะไรครับ กางเกงขายาวนะ ที่พร้อมจะทำกิจกรรมนะครับ แล้วก็ให้พกกรรไกรตัดผ้ามาด้วย เพียงเท่านี้แล้วครับ เรามาร่วมกิจกรรมกันนะครับ กิจกรรมเป็นยังไงพี่หมอขออุบไว้ก่อนเนาะ ก็ เราอาจจะตกลงกันก็ได้ในจำนวนของผู้ที่มาด้วยนะครับ ถ้านะครับมีคนมาน้อยมากๆนะครับพี่หมออาจจะพาไปกินอาหาร ไปเลี้ยงไอติมที่ Network ไอที่ เกตเวย์นะครับ Terminal 21 ไม่ใช่เกตเวย์ Terminal 21 นะครับ หวังว่าคนที่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยไปเจอพี่หมอกัน อย่างน้อยเราก็ได้รู้จักกันสำหรับคนที่ไม่รู้จักกันสำหรับคนที่เคยเจอพี่หมอแล้วก็ถือว่าเป็นการ reunion นะครับ นานทีปีหนเรามาเจอกันที ไม่มีอะไรมากมายนะครับ มีกิจกรรมเซอร์ไพรส์แน่นอน พรุ่งนี้เจอกัน 9 โมง 9 นาทีในวันแรงงานแห่งชาติครับ